ทำไมต้องคลังสินค้าปลาวาฬนะคะ น้ำตาลอยู่ที่คลังสินค้าปลาวาฬค่ะ ก็คือวันนี้น้ำตาลจะพามาชมอาณาจักรปลาวาฬกันนะคะคลังสินค้าของปลาวาฬนะคะ มีพื้นที่กว่า 600,000 ตารางเมตรค่ะ ครอบคลุมทั่วพื้นที่เขต leamchabang และปลวกแดง มีคลังสินค้ามากกว่า 44 แห่ง เราจะมาดูกันว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงตัดสินใจใช้คลังปลาวาฬกันค่ะ ค่ะ และที่น้ำตาลยืนอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นคลังสินค้าของทางวานปาร์คส่วนใหญ่สินค้าที่นำเข้ามาจัดเก็บคลังวานปาร์คเป็นหลักนะคะ ก็จะเป็นสินค้าพวกการเกษตร คือน้ำตาลเป็นหลักค่ะ คือตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนคลังสินค้าน้ำตาลของคลังปลาวาฬนะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าคลังน้ำตาลปลาวาฬ1ค่ะ ไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ ว่าเรามีบริการอะไรบ้างนะคะ รู้สึกว่าคุณวุฒิกำลังจะทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ว่ามันมีการเรียงซ้อนชั้นอย่างไร จัดเก็บอย่างไรกี่ชั้นนะคะ ระบบครอบคลุมภายในโกดังนะคะ เรามีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้น้ำตาลจะพาไปชมค่ะ สวัสดีค่ะพี่วุฒิพี่วุฒิทำงานอยู่ตรงนี้พอดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องตาล อ่า ครับผม
พี่วุฒิคะตอนนี้น้ำตาลบิ๊กแบ็กเนี่ยเรามีการจัดเก็บยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ในคลังเนี่ยเราจะมีทั้ง big bag และ small bag ลูกเล็ก
ค่ะ พื้นที่นี้ทั้งหมดเท่าไหร่คะคลังนี้
คลังนี้5,800
ค่ะ น้ำตาลลูกใหญ่เนี่ยเราซ้อนชั้นกี่ชั้นคะพี่วุฒิ
ได้5ครับ เพราะมันเรื่อง safety เลยครับ
ค่ะ อ๋อ
มันก็ได้ประมาณ5ชั้น
ค่ะ แล้วระบบรักษาความปลอดภัยครอบคลุมพวกสัตว์และแมลงอะไรอย่างนี้เรามีระบบอะไรบ้างคะ
เรา มีโทนเข้ามาครับ ดูแลให้เราครับ
ค่ะอ๋อก็คือจะมีการตรวจเช็คตลอดทุกเดือน
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็พนักงานเราเองดูแลเองด้วยครับ
ค่ะ
บางส่วน
แล้วเรามีม่านเหลืองด้วยใช่ไหมคะพี่วุฒิ
ครับผม
เพื่อป้องกันแมลงและฝุ่นต่างๆนะคะ
ครับ
ระบบการจัดการคลังเราก็จะมีการทำความสะอาดตลอดเวลานะคะ
ครับผม
โดยพอเราหยุดทำงานปุ๊บเราก็จะทำตลอดค่ะเดี๋ยวให้พี่วุฒิพาไปเยี่ยมชมค่ะ
ครับ อย่างครั้งนี้ก็จุได้ประมาณ 17,000 ตันนะครับ
ค่ะอ๋อ
ใน area ตรงนี้ทั้งหมดเราจะมีอยู่3หลังนะครับ ก็จะมี
ค่ะ
รวมๆเนื้อที่ทั้งหมดคลังของเราก็จะมี
ค่ะ
15,000 จะจุน้ำตาลได้ทั้งหมด
ค่ะ
30,000 ตันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ไม่รวมเขตพื้นที่ทางวานปาร์คและ Facility ทั้งหมดที่เรามีนะคะ
ไม่รวมครับแค่เฉพาะ
แค่ส่วนหนึ่ง
น้ำตาลหนึ่งบริเวณนี้ครับ3 คลังที่เราเก็บน้ำตาลให้กับทางลูกค้า
ค่ะ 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 ถ้าสมมุติลูกค้ายังมีความต้องการอย่างเงี้ยค่ะพี่วุฒิก็สามารถ
เรา
มีพื้นที่รองรับอยู่อีกใช่ไหมคะ
มีคลังสินค้าที่ยังว่างอยู่เราจัดสรรหาได้ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เบื้องต้นนะคะน้ำตาลจะชี้แจงอย่างนี้ค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะมีการสร้างคลังขึ้นมาใหม่นะคะเป็นคลังระบบ GMP นะคะของปลาวาฬนะคะเราไม่หยุดนิ่งในการพัฒนานะคะคลังระบบ GMP นี้เราจะสร้างอยู่ในเขตท่าเรือเลยค่ะหลังละ 5,000 ตารางเมตรนะคะถึง2หลังนะคะยังไงก็ฝากคลังปลาวาฬไว้ในดวงใจของลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะและนี่นะคะก็คือเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมคนถึงเลือกใช้คลังสินค้าปลาวาฬนะคะ
ครับ
1. ทำเลที่ตั้งของเรานะคะ ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเป็นหลักค่ะ 2. การคมนาคมการเดินทางสะดวกสบายนะคะ ก็คือลดต้นทุน cost ค่าขนส่งของลูกค้า 3. เรามีความชำนาญในการจัดเก็บและรับน้ำตาลนะคะมามากกว่าเป็นเวลา 10 ปีค่ะ 4. นะคะ เรามีบริการทางด้าน Service Equipment ให้กับลูกค้านะคะ โดยทีมงานมืออาชีพค่ะ 5. เรามีบริการ outsource แรงงานตามความต้องการของลูกค้าเป็นหลักค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการใส่ใจบริการหลังการขายนะคะ เราจะมีการติดตามลูกค้านะคะว่าสิ่งที่เราทำไป service ไปมีอะไรขาดตกบกพร่อง หรือต้องการให้เสริมแก้ไขส่วนไหนเนี่ยค่ะปลาวาฬยินดีปรับปรุง และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงเลือกใช้คลังสินค้าปลาวาฬค่ะปลาวาฬยังมีบริการให้กับทุกท่านที่จะ service ให้กับลูกค้าอีกมากมายนะคะ อาทิเช่น ขนส่งชิปปิ้งคลังสินค้า free zone และ construction service yard ต่างๆ อีกมากมายนะคะ หวังว่าลูกค้าทุกท่านคงจะเปิดใจใช้บริการกับปลาวาฬมากยิ่งขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ทางปลาวาฬก็ขอขอบคุณคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่สนใจในบริการของปลาวาฬมานานกว่า 10 ปีนะคะ และหวังว่าลูกค้าท่านอื่นๆที่สนใจนะคะ จะให้ปลาวาฬเป็น first priority หลักของคุณค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ เพียงสแกน QR code นี้สำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะคะ รับไปเลยค่ะของพรีเมียมจากปลาวาฬค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับปลาวาฬด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ